เกิดอะไรขึ้นครับ ทองร่วงหนักเลยนะครับ หลังจากตัวเลขการจ้างงานสหรัฐเนี่ยดีขึ้น หรือเศรษฐกิจจะกลับมาแล้ว เงินเฟ้อหายไปแล้วหรือเปล่า เดี๋ยวคิมจะเล่าให้ฟังนะครับ
I met you in the summer when you left it was cold.
สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ ผมคิมครับ คุณอยู่กับช่อง Kim Property Live ที่มาพูดคุยถึงการเงินในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้เนี่ยจะเสนอเกี่ยวกับทองคำนะครับ เพราะว่าเมื่อวานก่อนเนี่ยนะครับ เรื่องทองคำเป็นเรื่องที่ topic ถกเถียงกันเยอะนะครับ นั่นคือราคาเนี่ยร่วงดิ่งเลยนะครับ หลังจากที่หลุด หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยนะครับ ก็ลงไปยัง เอ่อ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบสาม เลยครับหากมองดูภาพรวมเนี่ยครับ ทองคำก็จะเป็นการออกข้างนะ sideway นะครับ แต่ทำไมหลายๆคนมองภาพใหญ่เนี่ย การที่เกิดหนี้สินต่างๆก็มีมากขึ้น หรือการอัดฉีดเงินก็ยังเติบโต คิว อี อะไรก็ทำอย่างต่อเนื่องนะครับ ทำไมทองคำถึงโดนผงกหัวลงอย่างนี้เกิดอะไรขึ้นครับ ข่าวสำคัญนะครับ เมื่อหลายวันก่อนเนี่ยนั่นคือเรื่องนี้เลยครับ นั่นคืออัตราการจ้างงานสหรัฐเนี่ยเติบโตขึ้นนะครับ จนทำให้อัตราการว่างงานเนี่ยนะครับ ลดลงเหลือเพียงแค่ ห้าจุดสี่ เท่านั้นเองครับซึ่งด้วยการจ้างงานเนี่ยครับก็บ่งบอกถึงเศรษฐกิจเนาะ ยิ่งมีคนจ้างงานเยอะ มีคนทำงานเยอะภาษีก็ได้ ทำให้ความมั่นใจอะไรเงี้ยจะเริ่มที่กลับมานะครับ ด้วยความตรงข้ามเลยคือทองคำเป็นทรัพย์สินที่ เอ่อ ความกลัวก็ได้นะ ถ้าคนหวาดกลัว คนไม่มั่นใจเศรษฐกิจเนี่ยนะครับ คนก็จะไปพักพิงหัวใจที่ทองคำนะครับ แต่มองพอมองทุกอย่างดูจะกลับมาสิดูจะดีขึ้น เอ๊ะ ทองคำก็ดูตกเทไปเลยครับประกอบด้วย bond yield นะฮะ หรือว่าผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีของสหรัฐอเมริกาเนี่ยก็ดีดขึ้นมานะครับ อยู่ที่ เอ่อ หนึ่งจุดสาม นะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ร่วงมาตลอดนะ ตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะผงกหัวขึ้นมาแล้วนะครับ แต่การดีดครั้งนี้เนี่ยก็กดดันทำให้ตัวทองคำเนี่ยก็ราคาร่วงด้วยครับซึ่งโดยปกติเนี่ยผลตอบแทนพันธบัตรนะครับยิ่งมีมากก็เหมือนได้ดอกเบี้ยมากถูกไหมพอดอกเบี้ยมากปุ๊บก็ดึงดูดให้คนไปซื้อถือพันธบัตรมากกว่าถือทองคำเนี่ยเพราะทองคำไม่มีดอกเบี้ยนะครับหากมองในมุมของการ perform ของทองคำเนี่ยจะ perform นะหรือว่าเติบโตได้ดีในสภาวะที่ดอกเบี้ยต่ำหรือแบบดอกเบี้ยศูนย์นั่นเองครับนั่นก็เห็นภาพมากขึ้นนะถ้าดอกเบี้ยนะหรือผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีมันสูงขึ้นก็จะกดดันราคาทองคำอันนี้เป็นหลักปกตินะครับแต่ไม่ใช่แค่นั้นสิครับตัวเลขดอลลาร์สหรัฐเนี่ยก็ดีดขึ้นมาด้วยนะครับหลังจากที่ผงกหัวไปนิดนึงเนี่ยก็ดีดกลับมาที่ เก้าสิบสอง ครับหมายความตอนนี้ทองคำโดนกดดันหลายเด้งเลยนะครับทั้งด้วยการจ้างงานที่ดีขึ้นนะครับผลตอบแทนพันธบัตรสิบปีก็ดีดขึ้นมาดอลลาร์ยังแข็งอีกครับแล้วทองคำเนี่ยโดนเทยับเลยครับพอมันเป็นแบบนี้เนี่ยหลายคนก็สงสัยว่าทุกอย่างมันจะกลับมาแล้วหรือเปล่านะครับเราขอไปเจาะทีละตัวเลยนะฮะนั่นคือตัวเลขการจ้างงานเนี่ยนะครับหรือว่าตัวเลขการว่างงานกันนะ unemployment rate นะครับจะเห็นว่าเอ๊ะมันก็ดีขึ้นนะล่าสุดเนี่ยผงกหัวต่ำลงเลยนะครับแต่ว่ามันก็ยังไม่กลับเข้าไปจุดเดิมนะที่แบบว่าในก่อนเกิดโควิดนะครับการว่างงานเท่านี้เนี่ยแปลว่าตอนที่ช่วงโควิดเนี่ยก็การว่างงานสูงถึงเกือบประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะตอนนี้ก็ลดลงประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าครับซึ่งถามว่าดีขึ้นไหมก็ดีขึ้นจากที่มันเคยแย่ที่สุดนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้กลับไปถึงจุดเดิมครับผมดังนั้นหากมองด้วยตัวเลขแบบนี้อย่างเดียวแหละเพราะว่าเศรษฐกิจยังไม่ได้กลับมาแต่ว่าไม่แน่ครับอนาคตอาจจะดีขึ้นกว่านี้ก็ได้นะครับซึ่งนอกจากตัวเลขการว่างงานที่ดูยังไม่ได้กลับมาแล้วนะครับอีกตัวเลขหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของการใช้เครดิตครับของประชาชนทั่วไปครับซึ่งตอนนี้เนี่ยนะครับการที่รูดบัตรนะคนเนี่ยรูดบัตรติดอันดับ High Ranking ใหม่นะครับ record ใหม่เลยนะครับนั่นคือมีอัตราการรูดหรือเงินกู้บัตรเครดิตเพิ่มเพิ่มขึ้นครับ อันนี้เนี่ยรวมไปถึงพวก student loan นะครับหรือ car loan ด้วยนะทั้งเงินกู้ กู้เรียนหนังสือนะครับแล้วก็กู้เรื่องของรถยนต์เนี่ยเพิ่มขึ้นมาเลยนะครับอาจจะมองอีกมุมนึงคือว่าตอนนี้เนี่ยคนอเมริกาเนี่ยเริ่มมีหนี้สินเยอะขึ้นเริ่มใช้เครดิตเริ่มกู้เงินแล้วนะครับดังนั้นก็เป็น สอง เด้งนะครับอัตราการจ้างงานยังไม่กลับมาแล้วคนก็มีการกู้เงินติดหนี้มากขึ้นนะครับอีกอันหนึ่งนั่นคือเรื่องของ inflation หลายคนก็ว่าโอ้ยทองคำมัน perform ได้ inflation ถูกไหมครับซึ่งตอนนี้ถ้าดูเรื่องของ inflation นะครับมีบทวิเคราะห์หนึ่งของทางรอยเตอร์เนี่ยเขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับบรรดา ซี อี โอ ต่างๆเนี่ยเริ่มพูดถึงเรื่อง inflation กันหนาหูมากขึ้นครับซึ่งบรรดาผู้บริหารบริษัทมหาชนหลายตัวนะครับอย่างเช่น จี อี นะฮะ General Electric นะครับแล้วก็ Harley Davidson นะก็เป็นบริษัททำรถมอเตอร์ไซค์นะครับ Unilever ฮะบริษัท Consumer Product นะครับแล้วก็ Bayer นะครับก็พวกยานะ Pharmacy นะต่างคนต่างบอกนะครับตอนนี้เนี่ยมีความเจ็บปวดนะครับเรื่องของต้นทุนของสินค้าที่เติบโตขึ้นนะครับก็กำลังบอกถึงผู้ถือหุ้นกันยิ่งใหญ่เลยนะครับจะเห็นภาพตอนนี้เนี่ยนะครับเงินเฟ้อในฝั่งของวัตถุดิบเนี่ยนะครับที่เอาเป็นต้นทุนของสินค้าในฝั่งผลิตเนี่ยเริ่มเติบโตขึ้นนะครับแต่ในฝั่งของธนาคารกลางเนี่ยเขาบอกว่าก็ดูที่จะ relax มากขึ้นนะครับตอนนี้เขาก็มองว่า inflation เนี่ยจะประมาณ สามจุดห้า นะครับหรือแบบถ้าหนักๆเลยก็จะแตะ สี่จุดห้า ในเดือน June นี้ครับหากมองในฝั่งของยูโรโซนนะครับเขาบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ย inflation มากหรือน้อยอยู่ที่ว่าคุณถามใครนะครับซึ่งถ้าหากดูกราฟกราฟนี้นะฮะมันก็มีตัวเลขดัชนีหลายตัวนะถ้าเป็นตัวสีส้มเนี่ยนะครับมันก็คือตัว consumer inflation นะที่อยู่ที่ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับแต่ถ้าดูในฝั่งของ core inflation นะครับที่มันไม่นับพวกพลังงานแล้วก็อาหารเนี่ยก็ inflation ดูต่ำกว่านะประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าถ้าคุณเนี่ยนะครับไปถามพวก producer price นะครับหรือต้นทุนนะครับการผลิตเนี่ยนะครับมันเติบโตขึ้นมากขึ้นไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับคือจะเห็นว่าตัวเลขเงินเฟ้อเนี่ยครับหรือดัชนีราคาผู้บริโภคเนี่ยมันอาจจะนิดๆหน่อยๆนะคือก็รับได้นั่นแหละหลายคนก็ดูที่จะผ่อนคลายมากขึ้นแต่ถ้าเราไปดูเรื่องของตัวเลขต้นทุนเนี่ยนะครับของทางผู้ผลิตจริงๆมันสูงขึ้นมากเลยนะถ้าต้นทุนผู้ผลิตสูงมันก็ต้องผลักดันให้ราคาสูงอาจจะต่อหลังจากนี้นะครับนี่คือกราฟเอ่อ ยู เอส inflation นะครับคือจะเห็นภาพว่าตอนนี้เนี่ย earning ของประชาชนที่เป็นสีเขียวเนี่ยนะครับก็ยังตกลงไปช่วงโควิดแล้วก็ดีดกลับมาเล็กน้อยนะครับแต่ทางกลับกันเนี่ยนะครับตัวเลข inflation เนี่ยไม่ว่าจะเป็นดัชนีไหนเนี่ยมันก็สูงหมดเลยขึ้น สี่จุดห้า ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและที่หนักที่สุดก็คือเรื่องของ import price นะครับหรือว่าราคาที่เอานำเข้ามาเนี่ยดีดถึง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มขึ้นครับซึ่งอเมริกาเนี่ยก็เป็นประเทศผู้นำเข้าเนาะพวกสินค้าเชิงพวกอาหารจากหลายประเทศไทยก็ด้วยนะจีนก็ด้วยเนี่ยถ้าราคาสินค้านำเข้าเนี่ยมันมีความแพงขึ้นสูงขึ้นแต่กับรายได้เนี่ยนะครับหรือ earning ของประชาชนเนี่ยก็ลดลงก่อนเกิดโควิดเนี่ยนะครับก็แอบแอบน่าสงสัยเหมือนกันครับและประกอบกับช่วงนี้นะครับตัวเลขการขาดดุลงบประมาณของทางสหรัฐเนี่ยก็ก็พุ่งแรงเหมือนกันนะครับก็แปลว่าเฮ้ย ขาดดุลก็ติดอันดับ top นะฮะหรือว่าแม้กระทั่งรายได้ยังไม่กลับมาประชาชนยังไม่ได้มีงานทำเท่าเดิมนะครับแต่ก็มีทิศทางที่ดีขึ้นนะแต่ว่าถ้าหากว่ากลับมาหรือยังเนี่ยก็ยังพูดอย่างนั้นไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าอาจจะมองว่าความหวาดกลัวของคนอาจจะยังไม่หมดไปหรือเปล่าแต่ว่ามีแค่ข่าวช่วงนี้ที่เป็นข่าวดีทำให้ทองเนี่ยถูกทิ้งนะครับซึ่งการคาดการณ์ inflation หลายคนก็ยังไม่ได้มองว่ามันจะจบเลยนะครับมีการดีดตัวกลับมาสูงขึ้นหลังจากการหมุนของเงินการบริโภคกลับมาด้วยซ้ำนะฮะดังนั้นเนี่ยหากเรามองว่าดัชนีผู้ผลิตเนี่ยนะครับหรือว่าต้นทุนของผู้ผลิตจากโรงงานต่างๆทั่วโลกเนี่ยเริ่มที่ต้องจ่ายเงินซื้อวัตถุดิบเพิ่มแพงขึ้นการที่มันเพิ่มแพงขึ้นเนี่ยมันก็ต้องไปออกที่ราคาสินค้ามันเป็นไปได้ไหมว่า inflation ที่จะ เกิดต่อจากนี้เนี่ยก็จะดูชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับถึงแม้จะมีข่าวดีเรื่องของ bond yield เรื่องของดอลลาร์แข็งกดดันทองในระยะสั้นแต่ว่าในระยะยาวก็อาจจะมองว่ามุมมองภาพใหญ่นะครับนักลงทุนหลายคนก็จะมองว่าเฮ้ยมันน่าจะไปทางเงินเฟ้อครับเพราะว่าเรื่องของการลดหนี้เนี่ยนะครับอะไรเงี้ยมันมันจะดูไม่ได้ลดง่ายๆอย่างนั้นเลยครับอันจะเป็นไงก็ต้องมาจับตากันดูต่อไปนะครับโอเควันนี้มาสรุปแบบคุณรับความรู้อะไรบ้างนั่นคือราคาทองคำนะครับก็ถือว่าร่วงดิ่งนะสำหรับผมถือว่าร่วงอย่างน่าตกใจนะครับจากแบบ หนึ่งพันแปดร้อย จนร่วงลงมาเป็น หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ นะครับซึ่งตัวเลขนี้ทำให้นักลงทุนหลายคนก็มีความกังวลว่าเอ้าตกลงโลกเราเนี่ยไม่ได้เกิดความ panic หวาดกลัวแล้วเลยนะครับด้วย common sense ของทองคำเนี่ยก็จะ perform ในช่วงที่คนหวาดกลัวนะครับหรือว่าช่วงที่เงินเฟ้อมากๆอะไรเงี้ยคนต้องการ safe haven asset นะครับแต่ถ้ามีข่าวดีเรื่องของเศรษฐกิจกลับมาตัวเลขการจ้างงานดีขึ้นอัตราผลตอบแทนดอกเบี้ยนี่ดีขึ้นดอลลาร์แข็งเนี่ยนะครับคนก็จะอยากจะย้ายเงินเนี่ยไปอยู่ในทรัพย์สินเสี่ยงมากกว่าแล้วกันเนาะอาจจะไปหุ้นย้ายไปพันธบัตรรัฐบาลที่ได้ดอกเบี้ยหรือว่าเงินดอลลาร์ก็ตามครับซึ่งหากดูจากข่าวเนี่ยครับมันก็ใช่จริงๆครับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรเติบโตขึ้นนะดอลลาร์แข็งนะครับแล้วก็ประกอบด้วยอัตราการจ้างงานที่ประกาศเนี่ยดีขึ้นนะดีขึ้นจริงๆครับแต่ดีขึ้นก็ไม่ได้แปลว่ามันจะดีเท่าเดิมนะครับมันก็แค่ดีขึ้นแต่ว่ามันก็ก็ยังห่างไกลกับตอนที่อัตราการจ้างงานที่ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับดังนั้นพอเป็นแบบนี้เนี่ยภาพใหญ่เนี่ยเรื่อง inflation ต่างๆนานาเรื่องของการขาดดุลเรื่องของการที่ผู้บริโภคต้องไปกู้หนี้ยืมสินมามากมายเนี่ยมันยังเป็นภาพที่ยังไม่ได้กลับมาดีเท่าเดิมอยู่แล้วนะครับนั้นก็อาจจะหมายความว่าภาพใหญ่เนี่ยมันยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนะแต่ระยะสั้นเนี่ยมีข่าวดีที่ทำให้ราคาทองคำเนี่ยถูกกดดันอยู่ครับซึ่งมองนี้ก็เป็นมองจากนักลงทุนจากบทความนะครับก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะไม่ได้แนะนำการทุนแต่อย่างใดนะครับเดี๋ยวดอยแล้วโทษผมนะฮะโอเคก็มาเล่าให้ฟังนะครับนี่ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะขอบคุณที่แบบติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะถ้ามีข่าวสารเกี่ยวกับ macro ภาพใหญ่หรือเศรษฐกิจหรือดอกเบี้ยอะไรเนี่ยก็จะมาอัปเดตให้กันเรื่อยๆนะครับถ้ามีอีเวนต์ก็จะมาเล่าให้ฟังแบบนี้เลยเนาะขอบคุณทุกคนนั่งฟังจนจบนะถ้าคุณชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง Kim Property ด้วยนะครับและถ้าใครสนใจความรู้ห้องเรียนวงในครับคุณมาสมัครได้ที่ข้างล่างนี้เลยนะครับเป็นแค่หนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นเองเนาะก็รวมชุมชนมีการพูดคุยถกเถียงกันคุยกันเมาส์มอยตัวนี้กลุ่ม Discord ก็ก็เริ่มพูดคุยสนุกสนานกันแล้วนะครับมีความรู้เยอะนะก็ลองไปศึกษากันดูได้ครับขอบคุณที่นั่งฟังจนจบจากคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
I met you in the summer when you left it was cold.